ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันในช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับ ผมจะมาแนะนำในเรื่องการ เอ่อ Reset เครื่องนะครับผมตั้งค่าโรงงานโดยไม่ติด เอ่อ หน้าจอล็อกแล้วก็ติดอีเมลนะครับใน poco m6 นะครับผม ซึ่งวิธีนี้ผมเคยใช้แล้วได้ผลนะครับ ผมเคยใช้แล้วได้ผลนะครับผม ขั้นแรกเราต้องไปสำรวจอีเมลเราก่อนว่าหลายคนคงลืมอีเมลที่ติดตั้งนะครับ แล้วลืมรหัสล็อกหน้าจอนะครับ เรามีวิธีแก้แบบง่ายๆนะครับ ทุกคนสามารถใช้ได้นะครับผม โดยไม่ต้องไป hard reset หรือ เอ่อทำบายพาสนะครับ ไปบูตจากบายพาสนะครับ นั่นคือความยุ่งยากนะครับผม ก่อนอื่นเราก็ไปที่ การตั้งค่า แล้วไปที่ Google นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าอีเมลที่เราใช้อยู่ มันอีเมลอะไร มันจะขึ้นมาบริการของ Google แล้วบอกชื่อนามสกุล แล้วก็อีเมลข้างล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ อีเมลตัวนี้นะครับ ทีนี้ เราก็ออกมานะครับผม ให้เราไปปลดอีเมลก่อนนะครับ ไปดูรหัสอีเมลก่อนที่เราลืมนะครับผม เมื่อเราเปิดเจออีเมลแล้ว อีเมลของเครื่องที่ติดมานะครับผม เราไปดูรหัสอีเมลนะครับ โดยไปที่ gmail นะครับ แล้วไปที่ ผู้ใช้รูปผู้ใช้นะครับผม โดยแล้วก็ไปที่จัดการบัญชีนะครับ เมื่อมาถึงจัดการบัญชีแล้วเราจะเห็นรายชื่อข้างล่างตัวเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ชื่ออีเมลนะครับ ที่เราลืมนะครับ เราต้องไปที่ Google ในการตั้งค่าก่อนนะครับ ไปดูว่าเราใช้อีเมลอะไรในปัจจุบันนะครับ เมื่อกรณีที่เราหลงอีเมลนะครับ จากนั้นก็เลื่อนขึ้นนะครับ จากนั้นก็ไปที่ความปลอดภัยนะครับ ไปที่ความปลอดภัยนะครับ แล้วเลื่อนขึ้นให้สุดเลยนะครับ มาเจอรูปดอกกุญแจตรงนี้นะครับ ให้เราแตะไปหนึ่งครั้ง <coughs> เมื่อเราแตะไปหนึ่งครั้ง แล้วก็หาบัญชี google ดอท คอม นะครับผม google ดอท คอม ส่วนเครื่องนี้มีอยู่สามบัญชีนะครับ เมื่อกี้เราใช้บัญชีเราต้องจำไว้ด้วยและจดไว้ด้วยนะครับผม จดไว้ด้วยนะครับ เราก็ไปที่ Google นะครับ ส่วนการล็อกหน้าจอนั้น ทุกคนคงจำได้นะครับผม เพราะว่าใช้โทรศัพท์บ่อยนะครับ ป้อนล็อกหน้าจอ หากต้องการเข้าถึงรหัสผ่านของคุณ Password Manager ต้องตรวจสอบให้มั่นใจว่าเป็นคุณนะครับ เครื่องจะยืนยันว่าเป็นเจ้าตัวหรือเปล่านะครับ อันนี้ รหัสนี้ผมตั้งมาเพื่อทดลองให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วผมก็เปลี่ยนรหัสใหม่นะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับผม ก่อนอื่นเราต้องเข้าหน้าจอล็อกก่อนนะครับ ผมตั้งแบบง่ายๆนะครับ ศูนย์ถึงห้า นะครับ แล้วก็ยืนยันนะครับ เข้ามาแล้วนะครับผม <coughs> เข้ามาแล้วจะสังเกตว่าอีเมลของผมหลายอีเมลเหลือเกินนะครับ เราก็หาอีเมลที่เราใช้ปัจจุบันนี่ไงครับ อีเมลที่เราใช้ปัจจุบันอยู่ เราลืมรหัสอีเมลนะครับ เวลาเราติดตั้ง Reset ค่าจากโรงงานมันจะติดอีเมลและก็หน้าจอล็อกนะครับ ส่วนหน้าจอล็อกนั้นเพื่อนๆคง จำได้นะครับผม เพราะว่าใช้ทุกวันนะครับ ใครที่ตั้งแล้วก็ต้องเปิดเครื่องแล้วก็ ใส่ รหัสหน้าจอล็อกนะครับ เราก็ไปกดที่ดวงตานะครับ อย่าลืมจดไว้ด้วยนะครับผมว่าอีเมลตัวนี้มีรหัสอะไรบ้างนะครับ ผมเจอรหัสแล้วก็จดไว้นะครับ แล้วก็ปิด นะครับ จากนั้นก็ กลับ ออกไปนะครับ เพราะว่า poco m6 นี้จะเป็นบริษัทรองของ xiaomi นะครับผมเป็นบริษัทร่วมกับ xiaomi ใช้ โอ เอส ตัวเดียวกันนะครับ ใครใช้ xiaomi ก็ทำคล้ายๆกันนี่แหละครับ จากนั้นก็ไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วไปเลือกที่ ลายนิ้วมือข้อมูลใบหน้าและการล็อกหน้าจอนะครับ เมื่อไปถึงเราจะเห็นแถบสีน้ำเงินว่าล็อกหน้าจอเปิดอยู่นะครับ ส่วนอื่นผมยังไม่ได้ใส่นะครับ ส่วนใหญ่จะติดอยู่ที่ล็อกหน้าจอนะครับ ให้ยืนยันรหัสล็อกหน้าจอนะครับ คุณล็อกหน้าจอด้วยรหัสอะไรก็ใส่รหัสนั้นลงไปนะครับ ซึ่งรหัสแต่ละบุคคลจะไม่เหมือนกันนะครับ มาแล้วนะครับผม แล้ว <coughs> มันจะมาสามรูปแบบเปลี่ยนการล็อกหน้าจอนะครับ เป็นแบบลากเส้น รูปแบบลากเส้น แล้วก็รหัสพิน แล้วรหัสผ่าน ส่วนผมใช้รหัสผ่านนะครับ เรามาปิดการใช้งานล็อกหน้าจอนะครับ เมื่อปิดแล้วก็กดตกลงนะครับ หน้าจอล็อกก็ จะแสดงขึ้นมาว่าปิดแล้วนะครับ แล้วให้เราออกมานะครับ ทีนี้ ให้เราล้างเครื่องได้นะครับ มันจะไม่ติด เอ่อ รหัสล็อกหน้าจอนะครับ มันจะไม่ติดรหัสล็อกหน้าจอและ gmail นะครับ เพราะว่า gmail เราเราสามารถ เอ่อ เข้าไปแก้ไขปรับเปลี่ยนได้นะครับ เมื่อกี้ทำให้ดูแล้วนะครับ เราก็ไปที่ การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็คืนค่าจากโรงงานนะครับ ลบข้อมูลทั้งหมดนะครับ สำรองข้อมูลไว้ไหม ถ้ามีข้อมูลก็สำรองไว้ ส่วนผมไม่มีข้อมูลอะไรผมจะคืนค่าจากโรงงานล้วนๆเลยนะครับ นี่ครับผม แตะไปหนึ่งครั้ง เครื่องจะบอกว่าการค่าคืนค่าจากโรงงานจะลบข้อมูลทั้งหมดในอุปกรณ์ของคุณนะครับ ก็กดถัดไปนะครับ เครื่องว่าตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณได้สำรองข้อมูลทุกรายการสำคัญไปเก็บไว้ในอย่างเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วอะไรทำนองนี้นะครับ เราก็ผ่านไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็มากดลบข้อมูลทั้งหมดนะครับ บูตขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นโพโค่ มันกำลังลบข้อมูลอยู่นะครับ รอมันบูตสักครู่นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับผมผมย้ำแล้วนะครับผมบอกว่า ให้ไปดูรหัสอีเมลนะครับ ไปก่อนก่อนอื่นไปดูรหัสอีเมลก็ไปที่ Google นะครับ ไปที่การตั้งค่าแล้วไปเลือก Google ดูว่าอีเมลเราใช้อีเมลอะไร และรหัสเราลืมจด จดอีเมล จดชื่ออีเมลไว้พร้อมรหัสด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ทันก็ย้อนดูแล้วหยุดแล้วทำตามนะครับผม อันนี้ใช้ระบบปฏิบัติการเดียวกับ Xiaomi นะครับสำหรับ poco m6 เพราะเป็นบริษัทในเครือเดียวกันนะครับ รอสักครู่นะครับผม ก่อนอื่นตามลำดับขั้นเราก็ต้องไปดูอีเมลที่การตั้งค่าไปที่ Google นะครับผมไปที่รูปตัว G แล้วกดดู ชื่ออีเมลแล้วก็จดไว้ แล้วก็ไปเปิดดูรหัสนะครับ แล้วก็จดไว้ นะครับผมว่าอีเมลตัวนี้ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยมีชื่อว่าอะไรแล้วก็รหัสอะไรนะครับ จดไว้ด้วยนะครับ อันนี้ผมเป็นคลิปแบบเรียวๆเลยนะครับผม ไม่มีจะผมจะพยายามให้การไม่ให้มีการตัดต่อน้อยที่สุดเลยนะครับ แต่ก็นานหน่อยนะครับ เพราะว่าเครื่องมันกำลังบูตอยู่ ช้าหน่อยนะครับผม เป็นการ คืนค่าโรงงานโดยไม่ติด รหัสล็อกหน้าจอแล้วก็ติดอีเมลนะครับผม วิธีง่ายๆนะครับผม สำหรับผู้มีมือใหม่ ที่ใช้ ฝั่ง Xiaomi หรือ Poco นะครับผม มาแล้วเราก็กดลูกศรหนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกภาษาไทยนะครับแล้วก็ถัดไป ส่วนข้างบนนี้ติ๊กถูกเครื่องหมายไทยถูกต้องนะครับแล้วก็ถัดไป การตั้งค่าอยู่นะครับ อันนี้ก็เลื่อนขึ้นบนนะครับ จากนั้นก็แตะยอมรับนะครับฉันได้อ่านและยอมรับแล้วก็ถัดไป ตั้งค่าโดยใช้อุปกรณ์เครื่องอื่น หากต้องการคัดลอก ครับมาต่อกันนะครับผม เรามาดูอีเมลหรือโทรศัพท์นะครับผม ว่าเราใช้อีเมลอะไรนะครับผมที่เราจดไว้ก็พร้อมรหัสนะครับเราก็ใส่ไปเลยนะครับ เซ็นเซอร์แป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วกดถัดไปนะครับ ทีนี้เรามาถึงดูขั้นตอนการป้อนรหัสผ่านที่เราจดไว้ที่เราเข้าไปดูในขั้นตอนแรกๆนะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านตามนั้นนะครับผมหรือใครจะไปเปลี่ยนรหัสผ่าน ใหม่ก็ได้แล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่เลยนะครับ อันนี้ผมได้จดไว้แล้วนะครับ ป้อนรหัสผ่านนะครับ แล้วกดถัดไปนะครับ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะครับผม ผ่านแล้วนะครับผม ผมไปถูกหลายตัวมากเกินไปแป้นพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็ยอมรับนะครับ ครับผมเริ่มติดตั้งได้แล้วนะครับ วิธีแก้เบื้องต้นง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยาก ทุกคนสามารถทำได้เข้าใจง่ายๆนะครับ การล็อกแอปและข้อมูลเลือกที่จะโอนแอปรูปภาพรายชื่อติดต่ออื่นได้ ไม่คัดลอกนะครับ การตั้งหน้าจอล็อกนะครับ ผมล็อกหน้าจอ ก็ข้ามนะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ แล้วก็ยอมรับ ไม่ต้องสำรองข้อมูลนะครับ ตั้งค่าต่อไปไหมต่อไปนะครับ ฉันยอมรับนะครับ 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 เข้าถึง Assistant โดยไม่ต้องปลดล็อกอุปกรณ์ ฉันยอมรับนะครับ อันนี้ข้ามนะครับ อันนี้มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ตั้งค่าสิ่งอื่นๆ ตอนนี้เลยหรือตั้งค่าทีหลังในการตั้งค่านะครับ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าใครตั้งได้ก็ตั้งนะครับ ตั้งค่าพื้นฐานนะครับ ถัดไปนะครับ เลือกฟอนต์นะครับ ใครจะ default ก็ได้นะครับได้ตัวแบบนี้หรือใครจะมิซานก็ได้ จะแบบนี้นะครับ ถัดไปนะครับ ตั้งค่าหน้าจอล็อกของคุณนะครับ อันนี้ข้ามนะครับ ใช้แบบลิ้นชักนะครับ ถ้าใครจะเลือกวิธีอื่นก็ได้นะครับผม อันนี้ผมไม่ติดตั้งนะครับผม เพราะว่าเปลืองพื้นที่นะครับ แอปแนะนำนะครับผม แล้วก็ถัดไป เลือกปุ่มนะครับผม ผมเลือกปุ่มนะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ ตั้งค่าเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ดำเนินการต่อนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นวิธีปลดล็อกหน้าจอล็อกและก็อีเมลนะครับผม โดยไม่ต้องทำบายพาสนะครับ โดยไม่ต้องใช้ต่อคอมพิวเตอร์นะครับผม ปลดล็อกด้วยมือตัวเองนะครับผม ก่อนอื่นไปต้องไปดู เอ่อ ที่การตั้งค่าแล้วไปที่ Google นะครับ ไปที่การตั้งค่าแล้วไปที่ Google นะครับ แล้วไปดูว่าเราใช้อีเมลอะไรปัจจุบันนะครับ แล้วต่อจากนั้นก็ ไปดูรหัสนะครับ รหัสอีเมลนะครับ ไปดูรหัสอีเมลนะครับผมอันนี้ให้เปิดใช้งานเสียงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดก่อนนะครับผม ของ Google Hey Google โอเคนะครับผม ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการตั้งรหัส โดยการตั้ง Reset ตั้งค่าเดิมจากโรงงานนะครับ และก็ไม่ต้องไปบายพาสไม่ต้องไปใช้คอมในการปลดล็อก รหัสล็อกหน้าจอและรหัสติดอีเมลนะครับ เราเข้าไปเปิดสำรวจดูอีเมลเก่านะครับผม แล้วก็จดไว้แล้วก็มากรอกนะครับ ก็จดไว้ก็ดีนะครับ จะไม่จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับผม จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับสำหรับการ Reset ตั้งค่าโดยไม่ติดรหัสผ่าน รหัสล็อกหน้าจอ แล้วก็ติดอีเมลนะครับ เอาละครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผม เป็นประโยชน์ให้ความรู้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับผม แล้วถ้าว่าใครใจดีมีน้ำใจก็กดปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ โอเคนะครับผม ก็เพียงแค่นี้นะครับผม วิธีง่ายๆ ปรับใช้ง่ายๆนะครับ สวัสดีครับ